หมูเทียม
อืม พ่อครัว
ยังไงล่ะ อยากเห็นถ่ายไหมอ่ะ เล่นอะไร เอากี่ไข่ดาวอ่ะจะเอากี่ฟอง
อืม ไม่
เอาไหม
ผมไม่เอา
ไม่เอาไข่ดาวเหรอ
ไม่เอา
เอางั้นโอ้โหไม่ แรงไปไหม โอ้โห
ดู
ดู
ไข่ดาวญี่ปุ่น
ยังไงล่ะยังไงล่ะได้ไหมเอาตะหลิวอยู่ไหนอะ
อืม อืม ไม่แล้วพี่ไม่แล้ว
เฮ้ย ชอบไข่แดงชอบไข่ดาวกรอบๆนะยังไงไม่ธรรมดาไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาครับ
ไม่มีวาสนาได้กินนะเนี่ยไข่ดาวจิโกะเนี่ย กรอบ
อืม
กรอบไหม
โอ้โห
ทอดไข่ดาวยังโอ้โห
เอาแบบไหนเนี่ยแบบไม่ไหม้ใช่ไหม
ไม่ไหม้นั่นแหละกรอบๆหน่อย
อือหือ
ยังไงล่ะลีลา
อือหือ
เอา
ไหม้หมดแล้วดำหมดแล้วข้างล่างน่ะ นู่นน่ะ
เฮ้ยพอดีพอดี กรอบๆนะพี่ชอบกรอบๆโอ้พูดซะ เสียความมั่นใจหมดเลยอ่ะโอ้ย
ถ้าชอบกรอบๆนะพี่เอาต้องเอาเปลือกออกอะ ไม่เอาเปลือกใส่เข้าไปด้วยอ่ะ
ไม่ต้องเปลือกออกใช่ไหม กรอบ 100% นี่
อื้อหือ
กลิ่นไหม้ครับผม แต่ว่าไม่ไหม้เด้อ
แบบไม่ไหม้ อื้อหือ
ได้อยู่เด้อนี่ นะฮะ
เนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะนี่นะ
อืม
เอาเดี๋ยวออกไม่ได้อีก ต่อไปเมนูบ่าวมืดนะฮะ บ่าวมืดก็เมื่อกี้ บอกจะทำไข่ กว่าจะได้เริ่มทำนะเมนูนี้ครบ8 นาทีพอดี
เกิน
ไปซูมดูนะโอ้เกือบล้ม นี่ เห็นอยู่ป่ะเนี่ยอันนี้
เห็น
โอ้โห
อ้าวนี่ก็มีนี่วะ
เฮ้ย คนละมันคนละนี่กัน
นี่ไข่กรอบมันต้องเอาใส่ทั้งเปลือก
เมนูนี้ คลิปนี้นะเราจะดูในกระทะนะเราจะไม่ดูหน้าคนทำ
ถ้าคนทำมันจะกินเบื่อแล้วมั้ง
นี่ ก็ใส่ตอกไปตอนที่ยังไม่ได้จุดแก๊สเลยนะฮะ เตาก็ไม่ติดแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้เลยเป็นวิธีของเขานะ ใส่ถ้วยเลยไหมอย่างนั้นน่ะ
หืม
ใส่ถ้วยเลยไหม
ใส่ถ้วยเลย
ไป ปรุงนะครับผม
มีเกลือเกลือเกลือ
ใส่เกลือลงไป ตามด้วย
น้ำปลา
น้ำปลา ใครรู้นะเมนูนี้เป็นเมนูอะไร
มีหรือเหล็กบางนะ สงสัยเป็นเหล็กบาง
ไม่คมอ่ะ
ไม่คมเลย ต้องใช้แรงนะ
ดู เขาจะทำเมนูอะไรฮะ นี่ไงกะเพราเนี่ยใช่ไหม
ใช่ นั่นคือกะเพรา แต่นี่คือใบแมงลัก
อ้าวเหรอ ใบแมงลักใส่เข้าไป เขาเรียกว่าไข่อะไรนะนี่
เดี๋ยววันหลัง <coughs> หืม
ไข่อะไรนะ เมนูอะไรนะ
แกงไข่แกงไข่
แกงไข่ แกงไข่เหรอ
ใช่ เดี๋ยววันหลังจะทำเมนูไข่ทรงเครื่อง
เรื่องไข่นี้ถนัดนะ
อยากกินไหม ถ้าอยากกินคลิปนี้ต้องขึ้น3,000นะ ถ้าอยากกินอ่ะ
คลิปนี้ต้องขึ้น 3,000 ก่อนถึงจะได้เห็นคลิปต่อไป
ใช่
โอเค พริกป่นอะไร
พริกแดงตามพริก
ความจริงก็เป็นพริกสดเหรอ
พริกแห้ง
พริกแห้งอ๋อ นี่ก็พริกแห้งหมดละ
เราจะตำหยาบๆไง
อืม
แต่เราขี้เกียจ มันหิวแล้วไง
อย่าบ่นถึงแม่ครัวหน่อยเด้อ
โอ้
สองสามคนนี่ทำไมหายไปไหนหมด
อ่านที่เรามีครัวไม่ครัว
นั่นนะอยู่นั่นนะไฟแช็กด้านข้าง ติดแล้ว
วิธีจุดแก๊สต้องจุดข้างล่าง
อืม เอาแล้วนะฮะเปิดไฟแล้วนะฮะ นี่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นี่
วายมันไม่เอาออกอ่ะ
แกงไข่นะผมมาดูว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ผ่านไป10 นาทีแล้วนะฮะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ดูนี่ถ้าไข่เค็มไง
อ๋อ กินมาแล้วกินมาแล้วกินมาแล้ว ถ้าคลิปนี้ถึง 3,000 หน้าผมก็จะเห็นเมนูต่อไปของพวกเรานะ
ไข่ทรงเครื่องเนาะ
ไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่องเอาเมนูไข่ไข่ก่อนแล้วกันนะช่วงนี้ ตอมตอม เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว น่าจะต้องคนเรื่อยๆนะ มาแล้วมาแล้ววุดวุดแล้ว เอาเรื่องนะ ไข่คั่วไข่คั่ว
แบบคนต้องการแบบไม่ต้องกินน้ำมันอ่ะ กลัวอ้วน
ไร้น้ำมัน
ไม่อยากจะเชื่อ
เรียบร้อย ยังไงนะฮะ โอ้เอาเรื่องนะฮะนี่ยังไง น่ากิน โอเคครับผมประมาณนี้นะไปกินข้าวกันครับ
เป็นยังไงเมนูไข่
ความแตกต่างที่ลงตัว
เป็นตาแซ่บบ่นี่เป็นตาแซ่บบ่นี่
นี่ ได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมกินข้าวกัน
ไป